สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิว Toy ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Legend Blay Buckle หรือว่าเข็มขัดแปลงร่างของ Rider Blade รุ่นประหยัดนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ มีแค่เสียงอย่างเดียวนะครับ ดูจากตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนลูกเล่นด้านในเดี๋ยวเรามาเล่นไปพร้อมๆกันครับ และหน้ากล่องก็คือคุมโทนแบบนี้เลยครับ เข็มขัด Legend และก็ Rider นะ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Blade ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับ และก็ของที่ให้มาอยู่ด้านบนนี้นะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น Rider Blade กับเข็มขัดสวยๆแบบนี้เลยครับ โอเค ก่อนเราจะไปแกะกล่อง unbox นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาพร้อมกล่องลังไข่เช่นเคยครับ ด้านในก็จะมีนี่ Blay Buckle สายเข็มขัดและก็การ์ดนะครับ การ์ดอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าทำออกมาได้ดีมากครับ รายละเอียด detail เนี่ยเหมือนกับในหนังเลยนะ ยึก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 มัน feeling ในหนังชัดๆเลยครับ ไม่เหมือนกับของ ดี เอ็กซ์ ที่เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้นะ อันนั้นมาดูของเล่นไปหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าวัสดุจะเป็นกระดาษบางๆก็เถอะนะ แต่ก็ต้องชื่นชมว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆครับ สายเข็มขัดนะ อันนี้ก็แยกมาครับ left กับ right นะ ให้มาเหมือนกับตัวอากิโตะเลยครับ และก็พระเอกของงานนี้เบรบัคเคิลนะครับ ลงสีมาได้ เอ่อ จะเรียกว่าลงสีไหมแบบนี้ เป็นสีเนื้อพลาสติกเลยคุณผู้ชม มันไม่ได้ลงสีนะเนี่ย อันนี้ก็สีดำเนื้อพลาสติกนะครับ และก็เขาใส่ถ่านมาให้แล้วด้วยนะ เป็นถ่านกระดุมนะครับ ด้านบนก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ และอันนี้คือปุ่มเอาไว้เล่นลูกเล่นท่าไม้ตาย ลูกเล่นเสียงต่างๆนะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็คือเราแปลงร่าง อุ้ย เฮ้ย ด้านในเขาสวยงามมากเลย ว้าว เฮ้ย Legend ซ่อนรูปว่ะตัวเนี้ย ปุ่มนี้นะคุณผู้ชมก็คือปุ่มเอาไว้กลับครับ แบบนี้ โอเค ไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จัดการเอามาใส่ตัวไดซ่าเรียบร้อยนะคุณผู้ชม มันก็จะเข้ารูปแบบนี้เหมือนกับทุกทีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะ สวยงามอยู่นะครับเนี่ย โอเคคุณผู้ชม แต่ก่อนเราจะไปเล่นกันนะ ผมจะบอกข่าวร้ายนิดนึง ผมลองเล่นไปแล้วล่ะ แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่สามารถแปลงร่างได้ด้วยแค่การดึงไอเนี่ยครับ แบบเนี้ยทำไม่ได้นะ เราต้องกดปุ่มด้านบนไปด้วยครับ ไปพร้อมๆกันกับการที่เราทำแบบเนี้ย นึกออกปะ ซึ่งมัน มันเป็นอะไรที่ผมสปอยก่อนแหละ แต่ว่าผมอยากจะบอกจริงๆว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาง่ายๆ ปุ่มด้านบนอะแค่ใช้ท่าไม้ตายก็พอแล้ว แต่แปลงร่างคืนร่างเนี่ยควรจะอยู่แค่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูว่ามันดีไม่ดียังไงนะ เริ่มกันเลยครับ การ์ด ใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็เปิดสวิตช์ มีเสียง standby เหมือนกับในหนังเลยนะครับ เห็นไหม ผมต้องพยายามกด และก็เล่นไปพร้อมๆกันนะครับ มันจะได้เข้าจังหวะแบบนี้นะ ถ้าเราดึงคันโยกเพียวๆเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูตอนท้าย แต่ตอนนี้ไปเล่นท่าไม้ตายกันก่อนนะครับ ดูดิ ดีมากเลยเนาะ มีทั้งเสียงลูดการ์ด เสียงใช้ท่าไม้ตาย และก็เสียงตอนผนึก undead นะฮะ ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ และก็ที่ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เสียงดังและก็เสียงไม่แตกนะ ครบแล้วนะครับ ผมต้องเล่น ปุ่มเนี้ยให้เข้ากับจังหวะทุกครั้งนะครับ เราไม่สามารถดึงเพียวๆแล้วก็แปลงร่างอย่างนี้ครับ ทำไม่ได้ใช่ไหม เสียงไม่ดังเลย แล้วก็คืนร่าง ก็ไม่มีเสียงนะครับ ตรงนี้มันมีหน้าที่แค่ แบบนี้ครับ แต่ไม่สามารถโยกกลับได้ติดทันทีเลยเห็นไหมฮะ นี่แหละครับคือข้อเสียของมันนะ ต้องมากดปุ่มตรงนี้แทน แบบนี้ครับ และเสียงทั้งหมดอยู่ที่ปุ่มตรงนี้ครับ นี่ปุ่มนี้ แบบนี้ฮะ ต้องเล่นให้เข้าจังหวะนะ คือถ้ามันอยู่ตรงพุงเราแล้วเราเล่นมันอาจจะพอถูไถได้ครับ แต่แบบเนี้ยก็ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะตัวนิดนึงนะ หรือ skill มือไวนั่นเองครับ แต่ถามว่าเสียงที่ให้มาเนี่ย ลองฟังดูสิ ดีนะ ดีเลย ไม่ต้องมีเบรลาวเซอร์เลย กดปุ่มเดียวลูดปืดปืดปืดให้เลย เจ๋ง อย่าถามถึงอรรถรสในการเล่นนะครับ ไม่มีนะฮะ มันมีแค่ความคุ้มค่าและก็การแก้ขัดนะ ถ้าเราไม่มีเบลาวเซอร์ เราก็เล่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เป็นรุ่นประหยัดที่เสียงเข็มขัดเยอะกว่า ดี เอ็กซ์ แต่ก็มีข้อเสียอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ โอเคนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิว Legend Blay Buckle หรือว่าเข็มขัดแปลงร่างของ Rider Blade รุ่นประหยัดนะ มันก็รุ่นประหยัดจริงๆแหละคุณผู้ชม บางทีผมเล่นไปเนี่ยผมก็ลืมนะว่ามันเป็น Legend เนี่ย มันเลยทำให้ลูกเล่นบางลูกเล่นน่ะมันดูไม่สมเหตุสมผลอย่างการที่ว่าแปลงร่างแล้วไม่มีเสียง Turn Up แต่ต้องไปกดตรงนี้แทนอะไรแบบนี้ครับ มันมีคำว่า Legend ค้ำคออยู่ไง มันเลยมันเลยทำมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ ถามว่าถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ เป็น ซี เอ็ม เขาไม่ทำแบบนี้แน่นอนครับ เขาก็ต้องเอาความสมจริงเป็นหลักใช่ไหม แต่อันนี้ก็เรื่องงบประมาณ เรื่องทุนการสร้างการผลิตนะครับ แต่เรื่องของเสียง เรื่องของรายละเอียด เขาใส่มาให้ได้ครบถ้วน เท่าที่มันจะครบได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะ และถ้าใครสนใจสามารถติดต่อร้าน Kyozakitoy ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย